ดีใจคือกัน
อายุจักปีละเอื้อย
2008 ก็15แล้ว
15 ปี
14 15แล้ว
15 ปีเนาะ
โดย
เอื้อยอยู่เฮือนภายนอกอิหยังเล่าให้ฟังนะเฮามาครั้งแรกเนาะกะบ่แม่นครั้งแรก
โดยโดย
เคยมาอยู่ตะกี้มากับสะแพงแต่เจ้าบ่อยู่เจอแต่แม่เฒ่า
โดย
เจ้าฮู้จักสะแพงติ สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนเด้อบ่ว่าจะอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวหรือต่างประเทศเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบกับซ่องเซากึมใจสว่างคือเก่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เซากึมกะได้รับภารกิจเนาะมาหาน้องสมเนาะเป็นคนผู้ป่วยพิการติดรถเข็นเนาะวีลแชร์ซึ่งบ่สามารถช่วยเหลือตัวของได้ล่ะเคสนี้เซากึมเคยมาถ่ายดนแล้วเนาะพี่น้องกับหมู่คนหนึ่งเพิ่นพาแนะนำมาหลายเดือนก่อนเนาะและบัดนี้เห็นผู้ใหญ่ใจดีทางตู้ซิดเห็นคลิปของYouTube เพิ่นก็เลยสั่งให้เขามามื้อนี้ซื้อข้าวสารมาให้1กระสอบแล้วก็ซื้อมุ้งเนาะมาให้3ดางเพิ่นว่าอีตนเห็นน้องแล้วก็เห็นคลิปน้องปุ๊บเพิ่นก็สั่งมาด่วนๆเลยเพิ่นว่าเห็นอีตนเห็นน้องสมเห็นน้องสมแล้วเพิ่นอีตนหลายเนาะพี่น้องเนาะสั่งการมาด่วนๆเซากึมเปิด Messenger มานอนตื่นแต่นอนก็เห็นไอออสส่งมาเนาะทางอเมริกาพุ่นแหละเป็นผู้ใหญ่ใจดีทางตู้ซิดเนาะให้เซากึมเข้ามาเพราะว่าตู้ซิดเพิ่นไปงานดองเนาะยังบ่กลับกะเซากึมก็เลยหาภารกิจนี้แทนเนาะก็ฝาก FC ที่น่าฮักทุกคนเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้สาวกึมในเด้อพี่น้องกับทีมงานปันสุขเนาะเพื่อเราจะมีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆในการช่วยเหลือสังคมผู้ที่ทุกข์ยากลำบาก ผู้ที่ขาดเคินเนาะผู้ที่บ่มีเนาะเฮาผู้มีพอได้กินแล้วเฮาก็เลยอยากมาแบ่งปันคนอื่นต่อ เป็นสะพานบุญเนาะพี่น้องเนาะกะขาดบ่ได้คือกำลังใจจาก FC เนาะพี่น้องกะเดี๋ยวสิพาไปหาน้องสมกันเลยเนาะมื้อนี้มากับทีมงานหลายคนอยู่ เดี๋ยวสิพาไปติดตามรับชมกันเลยพี่น้องไปมื้อนี้ก็มาทีมงานปันสุกมาสบายดีตู้เด่น
โดยสบายดี
มื้อนี้ตู้เด่นก็เป็นคนแบกกระสอบข้าวเนาะ
โดย
ก็รบกวนพี่น้องเนาะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับเบิ่งช่องเพิ่นนี้เด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้นี่โพดมื้อนี้สกึมย่อเองก็บ่ได้เด้อแซ่บบ่คำเด้พี่ไอ้บ่เด่นย่อผู้เดียวบ่งานนี่
ย่อผู้เดียวก็ได้
สบายดีเด้อครับคุณ
สบายดีบ่ตัวบี้สบายดี
โดยไม่ได้บัดนี้สบายดีเนาะตู้เด่นอ๋อ
ตุคำ
ไอ้ตู้คำผลไปไสเด้บัดนี้อย่าพึ่งอย่าพึ่งก็ได้อย่าพึ่งย่อก็ได้หาตู้คำมาบ่
ตู้คำเอ้ยไปเด้อไปเด้อ
สบายสบายอึ๊บนี่ได้บัดอ๋อตู้
กล้องตู้เด่นได้สาอยู่ใช่ซะ
กล้องเจ้าเด้ค่ะป้าเพิ่นแบกที่บ่นักอีหลี
ถ่ายให้เพิ่นนะแม่
ป้าเพิ่นแบกที่บ่นักนักบ่นะ
เบิ่งเจ้าบ่นักถ้าเจ้านั่งเจ้า
อ้าว
แบบนี้เนาะ
แมน
สุดยอดตัวเด่นตัวเด่นเนี่ยเอาไว้ย่างผู้
อยู่ทางไหนล่ะ
ย่างไปเลยผู้ตัวเด่นผู้กระท่อมผู้แหละ
สบายดีเด้อเนาะเอ้ยเนาะ
กระท่อม
สบายดีสบายดีพี่น้องทุกคน FC ที่น่าฮักทุกคนเนาะ
บ้านเพิ่นนี่ก็โล่งเนาะ
สี่ตู้เนาะสามตู้สามตู้
โดย ตู้ สี่ทั้งสามกึมเนาะ
สามตู้สี่ยายบ่หายาย
สามตู้สี่ยาย
สามตู้ยายกึมบ่
สี่ตู้หายายสิดอก
อ๋อ
อืม
เนาะ
อืม
50 โล
แม่น50 โลได้ตู้
ฮ่าบ่
สุดยอดแล้วปิ้นขึ้นได้บ่ตู้
ปีนขึ้นเนาะ
แม่นจะเห็นกาหมดเออสั้นละบ่เออ สบายดีน้องส้ม
โดยโดยโดยเจ้าสบายดีว่าน้องเพิ่นไหมลูก
เออสบายดี
นี่
น้องส้มเนาะ
เอ้ย
โอ้ฮักกะมาแต่หน้าบ่เอ้ย
โดย
เด้อมุ่งเด้อ
โดย
มีผู้ใหญ่ใจดีให้เพิ่น
โดย
ซื้อข้าวสารกับมุงมาให้
โดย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 ให้ห่างให้มีเด้อให้ร่ำให้รวย
โอ้ สบายดีน้องล่ะสบายดีน้อง
ได้ไหมสบายไหมลูกสบายดีไหม
สบายดีเพิ่นพัง กันผู้เรื่องอยู่บ่
โดยโดยว่าได้อยู่
ตู้เนาะ
โดย
อันนี้
อ่า <laughs> เพิ่นดีใจ
ดีใจเนาะ
ดีใจเนาะ
ดีใจคือกัน
อ่า
อายุจักปีละเอ้ย
2008กัน15แล้ว
15 ปี
14 15แล้ว
15 ปีเนาะ
โดย
เอื้อยอยู่เฮือนภายนอกอิหยังเล่าให้ฟังนะเฮามาครั้งแรกเนาะกะเออบ่แม่นครั้งแรก
โดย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 เมื่อวานเพิ่นก็มา
อ่ะ เคยมาอยู่อาตะกี้มากับสะแพงแต่เจ้าบ่อยู่เจอแต่แม่เฒ่า
โดย
เจ้าฮู้จักสะแพงติ
แพงเพิ่น
สะแพงเฮือนเราอยู่ทางเบื้องนะ
โอ้
สำหรับพวกฝรั่งดอกเขาเคยมา
โอ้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 
ก็อยากให้เราที่มาที่ไป
เนี่ย โดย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 
ตอนแรกๆเนาะเป็นหยังน้องสมเพิ่นก็เป็นจังซี่นะ
อันเพิ่นเป็นมันจะเกิดนะ
เรา
อ่า
แต่เกิดเป็นจังได๋น้องเอ้ย
อันเสื้อผ้าก็ที่เวียกนักเวียกหนานี่แหละมันแบบบ่อันนั้น
เฮ็ดเวียกหนักบ่
แม่น
แล้วพอคลอดออกมาเพิ่นก็
เออ
พิการเลยเนาะ
เออ
เอื้อยเลี้ยงลูกผู้เดียวบ่
โดย
ขอโทษเนาะผัวไปไสเนาะ
ผัวเสียได้ที่ปลายปีล่ะ
เสียใจได้น้องสมบ่
โดย แต่ยังไงนะ จะปีว่าผัวเสีย6-7 ปีนี่แหละ
6-7 ปีเลยเนาะ
อืม
แล้วมีสองมีคนเดียวในบ่ลูกนะ
ลูกบ่
โดย
ลูกทั้งเบิดน่ะ สามสี่สี่ทั้งคนนี้แหละ
อื
ผู้นี้ผู้น้อยสุดบ่
ม
แม่นพวกนี้พวกที่ท้อง พวกนั้นก็เขาเอาลูกเอาเมียไปหมดเลย
โดย
อ่า
ต่างไปมีครอบครัวเลยเนาะ
โดย
ต่างไปมีครอบครัวใหม่เลย
เออ
เพื่อนนี่ก็เป็นเพื่อนของเจ้าเองบ่นี่เนี่ยที่ดิน
เออเป็นตูบ เป็นตูบอะไรก็ดินก็ใช้เขาอยู่แหละ
ดินนี่เป็นดินของคนอื่น
เลย
อ๋อ
บ่แม่นดินเจ้าเองบ่
อ๋อ
วันดินเจ้าเอง
เอาวังกี้นี่เห็นเจ้ามาแต่อันหน้าไผดูแลน้องสมซะ
อ่ะ อยู่ผู้เดียว
ป้าลูกอยู่ผู้เดียวบ่
อ่า
อื
มาเด้อมาเด้อใส่ละอะไรใส่ละแม่ไปลูก
ม
อ่า กินละ
จะกินข้าวกินน้ำก็บ่มีคนให้กินแล้วคันแม่บ่มา
เออคันแม่บ่มาบ่แหละ
อื เพิ่นกินแล้วบ่ซั่นตอนเช้านี่กินแล้วบ่
กินแล้ว
<laughs>
เวลากินข้าวให้กินจังได๋น้องเอ้ย
ป้อนแหละ
ยำป้อนบ่
อืม
เกิดออกมาแหละตอนออกมาใหม่ๆเนี่ยน้ำหนักยังเพิ่นก็ปกติอยู่บ่
เออก็ปกติดี
จักกิโลหะเอ้ยจือบ่
ก็ 2 โลปลายนี่นะ
อืม
เพิ่นปานใด
คลอดธรรมชาติหรือคลอดอยู่โรงหมอคลอดอยู่บ้าน
อยู่เฮือนแล้วแหละ
ได้อยู่เฮือนเนาะ
อืม
แต่พอใหญ่ขึ้นมาบ่จะฮู้ว่าเป็นแบบเพิ่นเป็นแบบนี้
มันแบบมันสักอะไร
ก่อนสิเป็นนี่เพิ่นมีอาการซักก่อน
อืมเลย
ตอนออกมาก็บ่ฮู้แล้วเนาะบ่เป็นเนาะพอเพิ่นมาเพิ่นหลังจากที่ว่า
ได้2-3 เดือนน่ะนะเพิ่นไข้เพิ่นอีหยังแล้วเพิ่นก็สัก
ได้หลายเดือน แล้วก็เป็นแบบนี้เลย
โดย
แต่บิตำบ่เป็นไข้บ่
โดย
เป็นไข้แล้วซักแล้วเป็นมาเลย
ไข้แล้วก็สักก็เป็นมาเลย
อืม
แล้วก็ว่าเกี่ยวกับสิ่ง
อื
คือแข้งขาเพิ่นนี่เหยียดซื่อบ่ได้บ่
ม
บ่ได้
โอ
มัน้ตีงสักเลย
อืม ต้องมาติดกับรถเข็นเนาะ
อันนี้ อืม
รถเข็นก็หักล่ะพี่น้องเอ้ยแบบ
เออ
เก่าเลยเนาะ
เห็นบ่
เก่าแล้วแต่เพิ่นเอามาอันน่ะ
อืม
มาซอยบ่
รถเข็นกันเนาะมึงนี่
มา เพิ่นพวกอันน่ะมาให้
ล้อหยังก็ฮักบ่ได้อันนี้
ขอเพิ่นอีกก็บ่ได้เบ่ยแบบขอเพิ่นซอยบ่ได้บ่
แกเพิ่นก็บ่ได้มาเลยตั้งแต่เพิ่นมอบอันนี้ให้อันแต่พวก ญี่ปุ่นบ่พวกเกาหลีญี่ปุ่นนี่
โอ
โอ
แหละ
้
้ตั้งแต่ข้าวอันตะกี้
เออ โดย
ก็เลยแบบตอนนี้ก็ยังบ่มีคนเข้ามาซอยเหลือเนาะ
บ่มี
ถ้าได้รถเข็นใหม่คือสิดีเนาะ
โดยมันก็ดีเลยเนาะ อันนี้มันก็เข็นไปมันก็ลำบากเลยนะเข็นไปมันเทื่อก็บ่อยากโง่ก็บ่อยากไป
แม่เพิ่นก็ยิ้มเนาะ อื
มันหลุดเด้เนาะ
ม
เลย
ตีนมันหักมันเพไปเลยเบาตะบี้มึงดูขอโทษด้วยพี่น้อง
โดย
เออ
ตีนอยู่ไปก็จน
อันนี้
เอาผ้าใส่เนาะ
อืม อืม
มีฮอดไก่ฮอดตีนแหละ
อืม โอ้ตายขอโทษด้วยพี่น้อง
แต่เพิ่นพังนี่ทั้งเฮาเว้านี่บ่ฮู้จักเบิด
อืม
ฮู้เบิด
โอ
อื้ม
ล่ะอยากได้ล้อใหม่อยู่บ่
ว่านะแม่
อยากได้บ่ล่ะ
อยาก
ฮะ
หัว
ได้เนาะนี่ยิ้มเลย
ฮู้เบิดอะไรเว้านำแม่บ่ลำมาลำมาแล้ว
โอ้เว้าก็ได้บ่นี่
ว่าก็เป็นบ่
เว้าเป็นเบิดอะไร
อยากได้บ่บอกบ่าวเบิ่งดู
อยากได้ก็บอกเพิ่นนี่ลูก
บอกดูคันอยากได้ฮะ
อยากได้
อยากได้บ่ล้อใหม่อยากได้บ่
อ่า
ฮะ
อยากได้เนาะ
อยากได้บ่
<laughs> อืม
แมงวันก็ตอมปากเนาะพี่น้อง มียูทูบเบอร์เข้ามาช่วยเหลือเจ้าอยู่บ่
ยังบ่มีเลยให้กับเพิ่นมาเมื่อวานนี่แหละ
อื
อืม
พออันพา
ม
ชื่อยังไงก็วะลืมชื่อเพิ่นเลย
โดยบ่เป็นหยังเนาะ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
แม่บ่เป็นหยัง
แต่ว่ายังบ่มีเข้ามาช่วยเหลือเนาะ
โดย
เพิ่นมีแต่เขามาถ่ายคลิปซื่อๆ
ดิ
โดย
โอ้
แต่ละมื้อนี่แม่นี่สิไปไสนี่ก็ต้องไปบ่ค่ำเลยเนาะ
อะไร ฮะ โดยไปใช้กับข้าวมานั่นแหละป้อนข้าวป้อนน้ำนั่นแหละ
แม่นป้อนข้าวป้อนน้ำลูกเนาะ
เอ้ย
มื้อนี้เจ้าไปไสใช่มื้อนี้มาแต่ไสเมื่อกี้
มาแต่อันนั้นมาแต่ภูเลแต่ชวนแต่ไปเผาถ่านไปเผาถ่านอยู่ทงนาพอ
โอ้ไปเผาถ่าน โดย
พอท่านขาย
โดยทงนาน้ำนี่แหละน้ำพวกเฮือนหลังนั่นแหละ
อื
เห็ดถ่านเห็ดปลูกผักปลูกหยังนั่นแหละ
ม
เพิ่นจ้างบ่หรือจังได
บ่ไปเฮ็ดน้ำกันนี่แหละเออ
แล้วก็ แบ่งกันเนาะได้สำใดก็แบ่งกันเนาะประมาณนั้นนั่นแหละ
โดย ก็บ่ได้อยู่ซื่อๆดอก
อืม
เอาบ่เฮ็ดบ่หาเพื่อสิหาให้จ้ะ
แม่น อยู่กับลูกสองคนนี่เนาะ
โดย
ภาระตกอยู่กับผู้เดียวเนาะมันก็คือว่าแหละคันบ่หาก็บ่มีเด้
แม่น ตูบนี่เจ้าเฮ็ดเองบ่นี่แม่
โดย
บ่ตูบเฮ็ดเองพี่น้องเอ้ยฮ้อนแน่มันเนาะอันยามฮ้อน
มีแต่สังกะสีเนาะตู้คำ
แม่นยามหนาวคือสิเย็นแฮง
แล้วก็ชี้กะพ้นเนี่ยพ้นมันอยู่บ่ได้ได้แล้วมันหัว
น้ำฝนนะ
มันหัวไปแล้วมันเก่า
โอ้ โดย
คะแนนยามพ้นแล้วไปอยู่ไสสาพากันไปอยู่ไส
เหี่ยวเราอยู่ใช่ก็มองได้บ่หัวกับ
แต่คนอยู่ดีอยู่ได้เนาะ
อันนั้นแหละ ลูกดินมีได้จ้ะ
เนาะ
คือ
จะเป็นแหละ
แม่นี่เป็นคนในบ้านนี้เลยบ่
บ่บ้านเกิดเมืองนอนอยู่พุ่นได้ลูก
อยู่ไสเนาะ
อยู่อาสะพรบ่ได้
โอ้อาจจะพร
อันนี้แม่ก็มาน้ำลูกน้ำผัวแล้วก็
โดย
มาแต่ไปหาเงินนะครับมาแหละคือว่าแล้วไป
อันนี้คือบ้านผัวแม่นบ่
บ่แม่นบ้านผัว แบบว่าไปหาเงินหาข้าวแล้วก็พออันนั้นพ่ออยู่แล้วก็อยู่ไปเลยนะแล้วก็บ่กลับบ้านกลับช่อง
โอ้ อันนี้คือบ่แม่นบ้านผัวแล้วก็บ่แม่นบ้านเกิดคือ
แม่น ทำไปอยู่เดิมๆอยู่ปัจจุบันน่ะนะ
โดย
ก็ เฮากับชามโนตัวเลขก็คืนอยู่นี่แล้วแล้วก็บ่อยากเมื่ออยากมานะ
โอ้ขึ้นอยู่บ้านนี้แล้ว
เออ
โดย
อืม
ว่าไงเป็นคนบ้านนี้แล้วเนาะ
เป็นคนบ้านนี้แล้ว
แม่นแม่น
มันก็อยู่หลายปี
อีหล่ากินข้าวเช้าแล้วบ่ลูก
กินแล้วอันนั้นว่า อยู่หลายปีแต่ว่าแม่นั่น พุบหอบพุบหอบนะพวกเธอก็เช่าห้องไปช้างอยู่นะ
อื
อื
ม
ม โดยโดย
ไปเรื่อยๆนี่นะ
ลูกเต้าเฮ็ดเวียกหยังซะลูกเต้าเจ้าผู้ใหญ่
ลูกอะผู้นั่นก็ไปเฮ็ดอยู่กระช่างปลากับบัดมาบัดบ่อแล้วผู้หนึ่งนะผู้หนึ่งก็
โดย
เอาเมียเชโน่กับ แล้วเขาก็เดือนหนึ่งเขามาเทื่อหนึ่งเขาเทื่อเขาก็บ่มา
เขาบ่ได้ฝากเงินฝากคำให้เจ้าเนาะ
โอ้ฝากเงินกับซ้ำนั่นแหละ
พอได้จุนเจือเล็กๆน้อยๆเนาะ
พอได้ใช้ เทื่อละแสนสองแสนแล้วเขาก็มีลูกมีเมียเขากับครอบครัวเขาเขา
เกลือปลาแดกแป้งนัว แม่น
โดย
ก็บ่อยากวุ่นวายเขา
เนาะเขาก็เป็นครอบเป็นครัวไปเลยเนาะ
พ่อเฮาพ่อเฮาหาได้เฮาก็หาไปทำกินเขาเคยชูเคยชนมาแหละลูกผัวก็ ตาย10 ปลายปีเฮาก็ชูผู้เดียว
โดย
กินน้ำบ้านน้ำเมืองนี่แหละเฮาก็ทำความดีหั่นแหละน้ำหมู่
แม่นเนาะอาศัยความดีเอาเนาะ
เลย
แม่น
อยู่ในบ้านในเมือง
เหือแห้งเอาเหือเอาแห้งเฮานี่แหละ
เจ้า เจ้าปลูกตูบอยู่นี่อะดนแล้วบ่แต่จักปีละ
2 ปีนี่แหละ
2 ปีนี้
โดย
อืม
แต่ก่อนสิมาอยู่นี่เด้
ก็
อยู่ไส
อยู่ผู้ได้หอบบุ้งวงบุ้งวะไปเรื่อยๆ
โอ
อยู่
้
เลย
ไปเรื่อยๆเนาะ
อยู่ไปเรื่อย
โดย
อยู่ไปกันเลยกับลูกผู้พิการนี่บ่
โดยแล้วนี้อยู่ในทางโค้งนี่เขาก็เห็นนี่ยังเขาก็
อืม
ตอนอยู่ทางโค้งก็ขออยู่ดินเขาหั่นแหละ
อื
ๆโดย
ม โดยโดยเนาะ แม่ก็ยังดีเนาะสู้มาพี่เนาะ
อืม
โดย
เป็นกำลังใจให้
เอาชูแล้วนี่เลิกคนเนาะอันนี้ก็ว่าบ่
แม่น
<chuckles>
เฮ็ดไผที่อยากเป็นแม่นละว่า
แม่นหั้นแหละ
แม่น
ไผที่อยากถูก
อืม
แม่ก็บ่อยากถูกบ่ได้อยากเจอดอก
โดยเขาเลือกเกิดได้เนาะ
แน่แม่นแน่
เขาเลือกเกิดบ่ได้ก็ต้อง
เนี่ย
อื
เกิด
ม
แล้วแต่
มากับมันก็บ่ได้อยากเป็นเนาะผู้มันเกิดมานี่ก็ได้
โดย
แม่น
แม่นแม่น แต่ก็สู้หั้นแหละ
สู้แหละสู้เพื่อมันนั่นแหละแม่ก็สู้เพื่อมันนี่แหละ
แนวมันเป็นมาแล้วโดย
<laughs>
จะใครไปก่อนไปหลังกับบ่ฮู้แหละตัวนี้น่ะ
เราก็ยังมีชีวิตอยู่ก็เบิ่งกันและกันเนาะ
แม่เนี่ย
เออ
ท่านว่า
แม่น
ก็บ่อยากให้ไผเป็นทางท้องเนาะ
โดย
โดย
ใจก็จะให้ผู้พี่แล้วไปก่อนเฮามันจะสะดวกเนาะว่าเอ้ยเนาะเพิ่นมีแต่ลูกผู้ชายแม่
อืม
อืม
ฮะนะ
อืม
บ่ได้มีลูกผู้หญิง
อืม โดยโดย
ถ้าแม่ไปก่อนนี่ไผสิเบิ่งมัน
โดย
โดย
มีแต่ตายอึดตายหิวแล้วแม่บ่อยู่น่ะ
แม่นหั้นแหละ ช่วยตัวเองก็บ่ได้เนาะ
ช่วยหยังก็บ่ได้เลย
นะครับเป็นอย่างนี้พี่น้อง
มีแต่แถวนี่นะเขาก็เนี่ยเขาเถื่อไปเล่นในเฮือนเขาก็ป้อนข้าวป้อนน้ำนั่นแหละ
โดย
อืม
เขาก็บ้านเมืองนี่แหละเบิ่งนำนะ
อืม
เถื่อกระตกหันล่อผู้ได้
โอ
อืม
เพิ่นนี่บ่
้
โอ้เฉพาะว่าเอานี่มัดไว้เนาะ
ล้อก็มันเพเบิดแหละเนาะ
มันดิ้นมัน มันดิ้นมันหยังมันก็ตกล่อ
อืม
กับล้อก็มันเนาะ
ล่อมันก็บ่อันนั้นแน่นี่ อย่ามีผู้ใจบุญใจกุศลนั่นดีแล้วมาช่วยล่อช่วยหยังค่ะ
โดย
โดยเนาะ
แต่ว่าคัน
มื้อนี้
เคยเอาไปปัวบ่ซะแต่ตอนยังน้อย
ไปฮอดไทยไปเลยลูกมันก็พ่อไทยซ้ำนี้
โอ้
เนี่ยมันเกี่ยวกับเส้นมันตาย
แม่น
เป็นแต่แรกเกิด
อืม
เว้ยนี่ไงแต่ว่านี่
เด้
อืม
จะมันสักมันไข่แล้วไปหาหมอเด้อ
โดย
ไปหาหมอแล้วแพทย์แล้วชักยามันแห้งกว่าเด็กน้อย
อื
อืม
ยาสเต็ปเป็นนี่ตะกี้เลยถ้าชักแล้วถึกเส้นบัดนี้หมอเป็น
ม
อืม
หมอฝึกหัด
โอ
แล้วเลิก้เป็นแล้วชักมาเลยบัดนี้น่ะนะ
ตอนแรกๆนะบ่
โดย
โดย
อืม
แล้วเราเป็นมาเลย
โอ้
โอ้
ไปฮอดพูแล้วฮอดอุบลพู
อื
เป็นเดือนชนเดือนไปปัวมันน่ะมันก็บ่เท่า
ม
เพิ่นน่ะปัวบ่ได้บ่
บ่ได้แล้วมันเส้นมันดิ
อ
เส้นเสียเลยเนาะ
ื
เส้นขาเฮานี่เส้นไหนมันตายมันอันนั้นมันแหละมัน
ม
อันนั้นมันบ่ได้เส้นใหญ่เส้นขาใหญ่มันสึกืยาแห้งกว่าตอนมัน3 เดือนพู
อ ม อืม
แมงวัน <chuckles> แมงวัน
มันจะได้อาบน้ำให้แม่ก็ฮักกะมา
อันนั้นมันยังแม่กระโจมลงเลยเนาะ
โดยอาก็กูโจมบ่หั่นแหละอุ้มโอ้ยเพื่ออาบน้ำแล้วไปชั่วโมงเมื่อย
อื ม
อืม
แม่ก็เฒ่าแม่พะน้ำมือเฒ่ามาพะละมือใหญ่แม่ละว่ะ
อืม แม่น
จักปีละเจ้าน่ะเอื้อย
45เลยล่ะ
45 เนาะ
อืมเจ้าชื่อหยังลืมถาม
<laughs> แม่เพ่ง
แม่เพ็งเนาะ
เออแม่เพ็ง
โดย
น้องเพิ่นได้ซะ
นางส้ม
นั่งชม
น้องชมเนาะอืม
นางศพ อือฮึ
น้องส้มแม่เฮงเนาะ
โอ้ย
อืม
บ่บ้านนกพือคอยเลยชุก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 เลยเนาะบ่ได้แม่นบ้านเกิดเมืองนอนหาเนาะ
โดย
ถูกสุดในหมู่บ้านเนาะขอโทษ
อืมแต่เฮาก็ย้ายมาขึ้นสำโรงครัวพี่แล้วเนาะก็เป็นบ้านนี้แล้วแหละบ้านนี้
แม่น แม่เออ
เออเพียงแต่ว่าบ่ได้เป็นแต่กำเนิดซื่อๆ
เฮาก็เฮ็ดน้ำบ้านน้ำเมืองแล้วเพิ่นใช้เวียกใช้งานแล้วเฮาก็ได้
ไปซอยเพิ่นเนาะ
โดยทางรัฐทางหลวงเฮาก็ได้ซอย
ความดี อื
ได้เฮ็ดน้ำบ้านน้ำเมือง
ม
คอยคนมักเฮ็ดอยู่แล้ว
โดยโดย อ่ะกะนี่มันต้องมีเนาะผู้
โดยเฮาก็สิ
โดย
ซอย
เข้ามาเป็นกำลังใจ
เอาความดีเฮา
ซื้อ
ให้เนาะ
นี่แหละความดีความ
แม่น
รถของรถเข็นใหม่เนาะ
สัตย์ซื่อเฮานี่แหละโดย
แค่นี้เพิ่นก็ได้ซื้อข้าวสารกับมุ้งเนาะ
โดยขอบใจ
ซอย
โดย
ให้ห้ามไม่รวยเด้อ
เบื้องต้นก่อน โดย
ข้าวนี่กินกะว่าได้จักเดือนนี่
ให้มี อยู่สองคนมันก็เขาเป็น
หลายเดือนอยู่เนาะ
เดือนสองเดือนหมดแล้ว
แมน เออเนาะ
โอ้สองคนน้องมือก็บ่ได้มาน้องมือก็ได้หนึ่งได้นั่น
ยังมีอยู่บ่สปัจจุบันนี้เขาก็
เขาบ่มีแหละ
บ่มีเนาะ
เลย
อ้าวนี่ก็ได้เลยเด้นี่
เลยขอบใจ
อ่า
อาหารการกินเด้ซะ
โดยโดยเนาะ
อาหารการกินนี่กินไปน้ำหมูนะหาคบหากินไปหาแล้ว
โดย
กระปูหอยไปซะแล้ว
อืม
กินธรรมชาติเนาะ
ธรรมชาตินั่นแหละ
เวลาเจ้าไปซอยน้ำบ้านน้ำเมืองกลางเว้นกลางเว้นกะเพิ่นก็อยู่ผู้เดียวบ่นี่
แล้วมีอ้ายผู้หนึ่งบ่อยู่ลางเทื่อก็ให้อ้ายมันอยู่
อืม
ให้อ้ายมันอยู่เบิ่งไปอันเป็นเวียกเป็นงานไปช่อยหมู่นะ
อืม
เป็นงานร่วมงานหยังเป็นบุญเป็นศีล
ก็ไปซอยเนาะ
โดยโดย
ไปช่อยเพิ่น เขาก็ฮู้ดีอยู่แล้วในบ้านนี่นะ
ถ้ามัน แม่นแม่น ถ้าอยู่ใกล้ก็ดีเนาะไปซอยก็พอได้มาซองเบิ่งนำเนาะ
ไอ้ช่วยตลอดเลยเวียกงานบ้านคนดีปีตายบ่ได้นั่นเนาะ
อืม โดยโดย
คนมักอันนั้นอยู่แล้ว
ผู้นั้นไผซะผู้น่ะผู้น้อง
ในร้านนี่แหละ
เอ
นานเนาะ
ติด
าหลานติดบ่
มันติด มันติดนี่สักเถื่อเขาก็มาเบิ่งมาจอบมาป้อนขนมขนม
อืม
ซื้อแล้วมันกินบ่ได้เขาก็ป้อนพวกเด็กน้อยนี่
อืมโดยโดยโดย พี่น้อง
เครือมันกับพี่น้องเลยบ่ได้มีอันนั้นนะ
เนาะ
มุงพากระเทิบ
มาเป็นกำลังใจให้เนาะ
แม่น
ดีใจเลย
นะครับแล้วเวลานอนก็
โดย
กึ่งปึ้งสิบ่ปะเออ
ก็ปึ้งมันนี่แหละบ่ได้มีเพียงแหละอัดดอก
อืมเนาะพี่น้อง
ปลาก็บ่มี
ขโมยโจรเนี่ยบ่กล้าลักดอกของข่อยนะ
มันบ่
เอาบ่มีหยังเขาลัก
<laughs> แม่น
ว่าแล้วเนาะทุบเท่าใดก็ยังสิมาซ้ำกันมันก็บ่ไหวแล้วบ่เออ
โย่แน่มันแหละเขาก็บ่กล้าเอาบ่แม่นว่าดอก
มา มาเบิ่งก่อนเนาะผ้ายังอยู่ใกล้ๆนี่
แม่น <laughs>
เขาบ่กล้าเอาที่เฮือนอื่นนี่บ่เหลือใด
เขาก็บ่เอาดอกเออ
โดยโดย
ถ้าหน้าเขานั่นน่ะหมู่นี่มี6 2 6 4บ่ได้หยังใด
โจรนะบ่
บ่ โดย
อื
ของแม่นี่ป้ายังกับป้าก็บ่ได้เสียหยัง
ม
อืม
เขาก็อาจสิฮู้เนาะ
เขาก็ฮู้คือกันโจรน่ะนะ
ว่าเฮาอัน
โจรก็มีจิตใจดีอยู่
เลี้ยงลูกเนาะ
แม่
<laughs> เอาเนาะพี่น้อง
เวลาหนึ่งข้าวปลาพายเฮ็ดอยู่นี่บ่
โดย
อืม
นี่แหละ
นี่เด้อพี่น้อง
เนาะ น้ำฝนก็คือทรงสิยาก
เปียกบ่ได้เนาะยามฝนเนาะ
โอ้ย จะเบิ่งแม่สังกะสี จะบ่มีเฮาบ่อนเฮ็ดกิ้วเฮ็ดกินพู้นแหละ
หัวเด้นี่มึง
หัวบ่นั่นแหละ บ่สังกะสีนี่กว่า
มาแต่หัว
แต่ว่าก็ยังดีแบบว่า
แต่ฮะ
เพิ่นก็ยังมีกำลังจิตใจที่ว่ากำลังใจสู้เบิกบาน แม่น ยิ้มแย้มแจ่มใส เพิ่นบ่ท้อเนาะ เอื้อยก็บ่ท้อ
บ่ท้อ ข้อยสู้ผู้เดียวข้อย เออ ลูกก็เพราะช่ำนั่นแหละ เว้าก็เว้าเนาะ ก็เบิ่งก็จะเบิ่งช่ำนั่นแหละลูก เว้ามาแล้วก็เราน้อยใจ เว้าเรื่องลูก
บ่เป็นหยัง สู้ๆ วาสนาคนเฮามันบ่คือกันเนาะ
แม่น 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 แล้วก็บ่อยากทุกข์จักคนดอก
แม่น แม่น
แม่น แม่น แต่มัน
แต่คนเฮาเลือกเกิดบ่ได้ ถ้าสมมุติว่าเฮา คือจะเฮานี่โชคดี เฮายังครบ 32 เนาะ
นั่นแหละ คิดว่าเท่านั้นแหละ แล้วก็เอากำลังใจมันนี่แหละ ไปใส่กะห่วงมันนี่แหละ
โดย โดย
บางเทื่อข้อยก็เซ็งคือกันได้
โดย
บางเทื่อก็ท้อ
โดย
เวลาเมื่อยๆ เนาะ จักสิหันหาไผ
เอาวิธีปรึกษานะ ว่าง่ายๆ นะ โดย ว่าเพิ่นเฮามาอาศัยกะ เฮาอาศัยเอ้ยน้องเฮา เฮาคนดีละพ่อนะ
โดย
คือนั่นแหละ แม่น เขาก็ดีนี่ เขาก็เบิ่งเฮา เฮาก็บ่เคยเว้ากับบ้านกับเมืองว่านะ บ่ผิดบ้านบ้านเมืองอะ แม่น พ่อนะ
ท้อก็เฮ็ดจังได๋ ท้อก็
ท้อก็มันก็บ่วิตมันเกิดกับเฮาได้เด้
แม่น
โดย โดย เนาะ
แม่น มีแต่ว่าเป็นคนดี
เวรกรรมก็สู้ไป
แม่น เป็นคนดีสัตย์ซื่อแล้วแม่น
แม่น
แล้วเฮาก็อายุยืน
ทุกสิ่งทุกอย่างนี่สู้ความดีบ่ได้ดอกเนาะ
แม่น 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 แม่น
ความดีของเฮานี่
ทุกข์หรือยากก็ที่ใจได้
แม่น
ใจเฮาแบบบ่อิจฉาบังเบียดผู้ใดแหละแม่นว่าโอเคแหละ
แม่น แม่น
เฮาทุกข์ก็อยู่ชมเฮาทุกข์ กินหยังเฮาก็กิน บ่ได้ก็เฮือนเฮา
โดย
ตูบก็ตูบเฮาเอง
โดย โดย
ไปเฮือนเช่าเขาชื่อเพิ่นบ่มีเขาไล่หนีได้
แล้วเนี่ยมันได้
เออ อันนี้นั่น เว้าเรื่องชื่อก็บ่แม่นชื่อละ ผู้ใจบุญนั่นแหละ ชื่อดินมีให้นั่น เออ เว้านั่นนำลูกไอ้นี้
ดินเพิ่นซื้อให้แล้วตัวนี้เนาะเท่าใด
เออ ผู้ใจบุญกับบ่ได้นี่มันก็ดินมันก็บ่ได้กว้าง
เท่าใดเพิ่นซื้อให้เจ้านี่
40,000 บ่ 50,000 เพิ่นผู้ใจบุญน่ะ เพิ่นเคยไปที่แล้วเคยอยู่ดินเพิ่นแล้วเพิ่นละขาย เพิ่นขายแล้วเพิ่นใจบุญแล้วเพิ่นซื้อให้ พอล้มเฮือนนี่แหละ เออ แล้วมันยาวไปนี่นี่ ที่ไปเมตรทาง
โดย ยาว โดย นี่นะ โดย โดย
โดย ตามฮอดถ้วยเลยเนาะ
โดย โดย นี่เด้ค่ะ รักอันนี้แหละ รักไม้ ลำไยนี่นะที่
นอกจากว่า คะแนนว่า คันมีคนเข้ามาซอยก็ดินตัวเองแล้วเนาะตอนนี้เนาะ
โดย เรียกว่านี่ที่ว่านี่ดินมันก็บ่ได้งามดอก เฮาก็บ่ได้ดังใจเฮาดอกเนาะ เพราะว่าเงินเฮาบ่เพียงพอ นี่ธรรมดา นี่ดินนี่มันเขียวมันนี่ ธรรมดาแทกนี่มันต้องแทกชื่อแม่นบ่ อะไรๆ คันแม่นเป็นไปได้ก็อยากได้ชื่อเลยว่า อยากได้ชื่อมันนี่นี่ แล้วมันจะงามแม่นบ่
มันหอมอีหลีเนาะ หอมอีหลี บ่อยากล้มเฮือนพี่น้องเอ้ย
อันนี้บ่
เออ เขตไม้ อันนี้ก็มานี่นี่ แล้วก็นี่ นี่ มันสิพอเฮ็ดหยังได้ นี่ยังเป็นทางกว้าง มันมีแต่ เออ มีแต่ยาวซื่อๆ แต่ว่า
ล้มแต่ตูบเนาะ
เออ มีแต่
ล้มแต่ตูบพี่น้องเอ้ย เห็นดิ
หนึ่งนะ
4 เมตร 50 โอ้ย หอม
แต่ว่ามันเป็นไปได้นี่นะ ชื่อนี่ชา ชื่อลักปูนนี่ ชื่อกับลักปูนตัวนี้ละงาม
มันก็กว้างเติบ
แม่น
มันก็พออยู่ แม่นแล้วว่า
แม่น แม่น
กว้าง กว้างทางยาว
เออ มันนี่มันยาว
ทางยาว มันยาว
เพิ่นให้ได้ส่ำนี้กะ
เออ กะว่าเพิ่นโชคใจบุญเฮากะสาธุให้เพิ่นหั่งเพิ่นรวย
เพราะว่าดีกว่าเป็นของเพิ่นเนาะ
เออ เพิ่นมีน้ำใจหั้นนะ
ก็บ่เป็นหยังเนาะ ก็สู้ๆ ต่อไปเรื่อยเด้อ อ่ะ สุดท้ายนี่ก็เอื้อย อันนั่งอยู่นี่แล้วก็ขอบมกขอบใจผู้ใหญ่ใจดีเนี่ยอ่ะ
เออ อ่ะ ขอบมกขอบใจเด้อ ให้หั่งให้รวย ให้อยู่ดีมีแฮง หมดผู้ผู้ผู้คนไปตลอดปลอดภัย
โดย สาธุเนาะ
โดย
ข้าวสารกับมุ้งนี่ก็เป็นผู้ใหญ่ทางอเมริกาเนาะ
โดย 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 โดย
เพิ่นให้เป็นทางสมภาเป็นสะพานบุญให้เนาะ
โดย
ก็เลยมาให้เจ้า
โดย
โอเคเนาะพี่น้องเนาะ
โดย โดย
คลิปนี้ก็สิประมาณนี้ ใผอยากให้เฮาเป็นสะพานบุญเนาะ มาช่วยเหลือน้องน้องส้มเนาะ บ่ว่าจะเป็นอาหารการกินเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่าง ขอให้ FC เบิ่งคลิปแล้วก็ค่ะ อีตนสงสารก็ติดต่อเข้าช่วยเหลือเพิ่นทางช่องสาวกึ่มใจสว่างได้เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิฝาก ID ไลน์ไว้ให้เด้อพี่น้องเด้อ ก็เป็นตาอีตนอีหลีพี่น้องเอ้ย ทุกข์กว่าหมู่ในหมู่บ้านเนาะ ก็ฝากพี่น้องทุกคนเป็นกำลังใจสาวกึ่มกับทีมงานแน่ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไครบ์เบิ่งโฆษณาให้เด้อพี่น้องเด้อ
จักปีเลย
เพื่อจะมีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆ ต่อไปเนาะ ถ้าสาวกึ่มเว้าผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยหลายๆ พี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็สิประมาณนี้แหละ
สบายดีเด้อ
น้องส้มเอ้ย สาวกึ่มเมือก่อนเด้อ มื้อหน้าสิมาเยี่ยมใหม่เด้อ สบายดีเด้อ สบายดีเด้อ ดีใจได้ยิ้ม
ดีใจแหละเมื่อ
สบายดี